แอฟ ทักษอรยอมพูดแล้วสัมพันธ์แท้จริงกับทิมพิธาสะดุดหูประโยคทิ้งท้ายบอกถึงใคร ตั้งแต่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญกลับมาเป็นโสดก็ฮอตเป็นอย่างมาก และกระแสนั้นก็มาแรงจริงๆสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ตอนนี้โดนจับตามองเป็นพิเศษ แถมหลายคนยังเชียร์แอฟ ทักษอรและทิมพิธาให้คู่กัน เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันมากๆ แถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วย ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับแพรวทอล์ก EP 56 ตอบทุกเรื่องกับแอฟ ทักษอรโดยเธอได้กล่าวว่า เรารู้จักกันมานานแล้ว เคยให้สัมภาษณ์ไปหลายครั้งแล้ว ตอนนี้เขาเป็นบุคคลที่น่าจับตามอง แอฟก็ไม่อยากมีอะไรไปกระทบเขาเหมือนกัน เวลาเสพข่าวสมมติว่าโดนแรงๆ แอฟไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเลยนะ แต่เราจะรู้สึกแบบ แอฟจะไม่ทำอะไรที่เป็นการเห็นแก่ตัว หรือทำให้ใครเดือดร้อน ครอบครัวไหนเดือดร้อน อย่าทุกข์ไปเลย อย่าไม่สบายใจ เพราะแอฟไม่ได้ทำอะไร